นอนหน่อยแล้วร่างกายอ่อน
ใช่ค่ะ นอนน้อย
ร่างกายอ่อนเลยเนี่ยกับเขาง่ายที่
แต่นอนนะ
ไม่แต่พี่นอนเยอะจริงๆนะ2 วันคือไม่ขึ้นฉากเลย บทตื่นล่าบทยังจะลุกลองจม
คือแบบยังไงอ่ะมันสะสมไง ร่างกายสะสมที่แบบไม่ได้นอนมาแล้วเราพอลงปุ๊บแล้วยาวแล้วก็ภูมิตกแล้วก็จะยาวอ่อน ร่างกายเลยอ่อนไปเลยเนี่ย
แต่ยังทำให้สวยจัง
ไม่ใช่ว่าตัวเองได้นอนเยอะนะ ที่ผ่านมามันไม่ได้นอนไงเลย ที่เราจะของในนอนหลายที่เราจะตัว
น้ำลายมันสิถึกหนูแหม
เจียว
น้ำลายไหลแหม
เจียวใส่ผม
ยืยน้ำหนักลดเพราะทานออร่าดีค่ะ
อืมแต่หน้าใหญ่
ออร่าดีไม่มีส่วนช่วยให้หน้าเล็กลง
<laughs>
เลิศ
พี่กินออลาดีกันเด้อ
ตายอยู่
พี่กิน
ได้กิน
อ่อนเมลอน ดีกว่า